นี่ค่ะทุกคนตั้งแต่น้องนมกล่องมาอยู่บ้านนะ อยู่ๆน้องเต้าฮวยอ่ะก็กลับบ้านตลอดเลย ปกติเขาจะไปตอนเช้าแล้วเขาจะกลับตอนเย็น แต่เนี่ยระหว่างวันน่ะ แม่บอกว่าให้เต้าฮวยไปตามหานมกล่องให้หน่อยดูดูเขาสีชายนะเขาชอบเขารักชายมาก แล้วเต้าฮวยอ่ะก็ไม่ออกไปข้างนอกอีกเลยค่ะทุกคน เต้าฮวยจะอยู่บ้านอย่างเดียวเลยนี่ ดู ดูนะเขาจะเล่นกับแปรงด้วยอ่ะ ดูกอดแปรงเลยนะทุกคน ปกติเต้าปกติเต้าหวยไม่เป็นแมวแบบนี้นะ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรแย่งซีนทำไมเขากำลังคุยเรื่องเต้าหวยกันอยู่ มีน้องเกสแซวว่าหรือเต้าหวยไปเห็นนมกล่องเป็นอะไรหรือเปล่า เต้าหวยก็เลยไม่อยากอยู่นอกบ้าน คิดได้ไง ฮะ นี่อะไรชายยังไม่ถึงเวลากินข้าวเลย ก็อาจจะนะเต้าหวยเขาไม่เคยอยากเข้าบ้านตอนกลางวันเลยนะทุกคนเดี๋ยวนี้คือเขาเข้าบ้านตลอดเลยอ่ะป้าพางงมากเลยอ่ะ เอ้า ดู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 ทุกตัวทำทำหมันหมดแล้วนะเขาเหมือนเขาเป็นสัตว์เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ เขาไม่ได้เป็นสัตว์นะ เขาแค่ทำตัวเหมือนว่า คันคันแค่นั้นเอง อ้าวคันคันชายคันปะ แปรงซักผ้านะทุกคนเอาไปทำแทนอ่าแปรงแมวได้นะฟินเหมือนกันค่ะ ฟินเหมือนกันดูนะเดี๋ยวต้องหวยทำให้ดูอันนี้สิไม่ใช่อันนั้น เพราะว่าป้าพาจะติดไว้ที่ต่างๆเนี่ยเคยทำให้ดูแล้วนะดำหมดเลยเห็นปะน้องแมวก็จะเอาหน้าไปสีค่ะทุกคนไปสีสีมือนีวันดีค่ะ นี่ค่ะ น้องแมวจะเอาหน้าไปสีค่ะ ชอบให้ทำแรงๆครับแม่ ฟินดีฟินดี เต้าเต้าเอ๊ะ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 เต้าหวยกลายเป็นแมวบ้านไปค่ะส่วนชายนั้นหิวตลอดเวลาค่ะ ดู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 เขาจะมาสีชายด้วยนะ ดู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  ปกติเต้าหวยไม่เป็นแบบนี้คือปล่อยออกไปแล้วก็มานั่งอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยตั้งแต่อยู่กันมาไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยตั้งแต่นมกองหายไปเป็นอย่างนี้เลยทุกคน และอะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูเต้าหวยเขาเป็นคนท้องผูกใช่ไหม แล้วเขาอะก็ ตอนที่ป้าพาไปหานมกล่องตามบ้านต่างๆห่างบ้านป้าพาไปประมาณเจ็ดแปดหลังอะ นั่นแหละเต้าหวยอะเขาอยู่ข้างบนแล้วเขาก็ร้องที่ไหนได้เขาท้องผูก เขาท้องผูกใช่ไหมเขาขึ้นไปขี้บนหลังคาเพื่อนบ้านเลย แต่ว่าขี้ไม่ออกหรอกทุกคนเบ่งไปงั้นแหละคือเขาเป็นคนอื้อไม่ออกอยู่แล้วนึกออกไหมป้าพาก็รู้สึกแบบถ้าเพื่อนบ้านเห็นน่ะแล้วมีขี้อ่ะเขาต้องว่าเราแน่เลยทุกคนนึกออกไหมแต่ว่าเต้าหวยเขาขี้ไม่ออกไงมั่นใจในความขี้ไม่ออกนั้นของเขาไงขึ้นไปไหน ขึ้นไปทำอะไรจะหาอะไรกินโอ้โอ แล้วเต้าฮวยนะไม่ยอมกินอาหารไฟเบอร์ยี่ห้ออื่นค่ะ แล้วก็กินข้าวคลุกปลาทูตอนเนี้ย แล้วก็กินยาถ่ายอยู่ค่ะทุกคน แก้ปัญหาไปก่อนเพราะตอนนี้รอยัลคานินเนาะที่เป็นไฟเบอร์อ่ะมันไม่เข้าไทยแล้วค่ะทุกคนขาดตลาดมาประมาณอืม ห้าเดือนได้แล้ว ห้าเดือนได้แล้ว เอ้าน้องเปรี้ยวมาทำไมคะ หนูอยากรู้ว่ามาถ่ายพี่เต้าฮวยทำไม หนูอยากเข้ากล้องค่ะแม่ หนูอยากเข้ากล้องเหมือนใครบางคนค่ะแม่ ดูสิคะแม่ กางเกงแม่สีดำเหรอคะ เดี๋ยวจะทำให้เป็นสีขนแมวครับ อืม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  เต้าเต้า เต้าเต้านี่ถือว่าเป็นแมวฉลาดมากๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เขาทำเนี่ย มีเหตุผลแน่นอน ที่เขาไม่ยอมออกนอกบ้านแล้วอะทุกคน มีเหตุผล เชื่อไหมว่ามีเหตุผล เวลาเต้าฮวยอะขาหลังเขาเหมือนใส่กางเกงยีนเห็นปะ ใส่กางเกงยีนสีดำอะ <laughs> เท่ปะล่ะ ดูดิมองดีๆดิเหมือนใส่กางเกงยีนอยู่อะเออมีคนแบบแซว ดูดูน้องน่ารักมากเลยอะ คิดถึงตรงกล่องจังเลย วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสองแล้วนะทุกคน สิบสองแล้ว ไม่กลับมา ไม่กลับมาแน่ๆ แต่ก็บอกแมวจรหมดแล้วนะ บอกแมวเราด้วย ว่าให้หาน้องนมกล่องให้หน่อย <sighs> ตอนนี้ขออย่างเดียวขอให้รู้ข่าวว่าน้องอยู่ไหนแค่นั้นแหละ โอเคไปแล้วทุกคน นะ เดี๋ยวถ่ายแมวตัวอื่นให้ดูอีกนะคะ แล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โอ้โอ้คนนี้ทำไมคะ โอ้โหตัวนี้ทิ้งตัวลงนอนเลยนะคะ ทิ้งตัวลงนอนเลยนะคะ ทิ้งตัวลงนอนเลยนะคะ เต้าเต้า ชายเล็กๆชายเล็กๆชายเล็กๆ เปรี้ยวเปรี้ยวปอกคอเปรี้ยวไปไหนฮะ ปอกคอน้องเปรี้ยวไปไหนคะ เต้าหวย วิ่งเล่นกับชายทุกคน แล้วก็ขึ้นไปข้างบนได้ยังไงนะเจอปลาย่างแม่แล้ว ตายแล้วทำไงดีทุกคน เจอปลาย่างแล้ว โอ้ย ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ จะขโมยปลาย่างอันสุดแสนจะแพงของคุณยายไม่ได้นะ คุณยายทำปลาย่างมาให้นะ โดดลงมา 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 โดดลงมาแล้ว ลายวัวได้วัว ดูดูดูเล่นกันกับชาย ดูในกระจก ดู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 ห้าสี่ สามสองหนึ่งอันนั้นนั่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 น เอา เอา เอาเอา นี่แน่ นี่แน่ หลบเข้าไปใต้กระจกแล้ว หลบเข้าไปใต้กระจกแล้ว ดูซิกินอาหารหกเรี่ยราดหมดเลย เอาชายยังจะเล่นอยู่ไหม <laughs> หน้าโผล่มาแล้ว หน้าโผล่มาแล้ว เอ้าหายไปไหนแล้วล่ะ หายไปไหนแล้วล่ะพี่ชาย มามา หายไปไหนแล้วคะ <laughs>